ใส่ชุดนอนแล้วไม่ใช่เหรอ มันดึกแล้วทุกคน ใส่เสื้ออุ่นๆ วันนี้อากาศเปลี่ยน ก็เหมือนจะไม่สบายนะทุกคนเลยต้องใส่เสื้อ กันหนาวให้ลูกหน่อย ตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวแอร์เย็นจัดแล้วก็ไม่สบายอีก ต้องใส่ อันนี้ใส่ได้ดี ผ้าดี ทุกเด็กๆต้องใส่นะทุกคน เพราะว่าชิวาว่าเนี่ย จมูกสั้นมากนี่ จมูกตรงนี้สั้น แล้วก็หลอดลมก็สั้นนะ เป็นหวัดง่ายนะคะ วิธีที่จะดูแลลูกได้ดีที่สุด ถ้านอนในห้องแอร์เนี่ย จะต้องใส่อะไรก่อนนี่ ใส่เสื้อนี่ ใส่เสื้อกันหนาวนี่ ใส่เสื้อกันหนาวตัวนี้น่ารัก น้องมีอาชอบ ใส่แล้วอุ่น น้อยเนี่ย เด็กน้อยนานาชาติ ชาติไหนไม่รู้นะจ๊ะ ไงบ้างเนี่ย น่ารักแล้วยัง เอ๊ะ น่ารักแล้วยัง น่ารักแล้วก็ให้กินเนาะ ให้กิน ให้ลูกกิน แล้วลูกก็ไปนอนนะ เก่งมากเลย พอแล้วนะคะ